วันที่ไปวันเด็กนะคะ ก็คือทำงานมาตลอดทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ดึกนะคะช่วงนี้ก็คือ
มาเลย มาเร็วเร็วมีนาลูก
ขับรถตลอด
มาแล้วมาเร็วเร็วลูกมาเร็วเร็ว
เพราะว่ากลัวไม่ทันแต่ก็
จ้า
ไม่ได้ละแล้วก็ไม่ได้ทิ้งใน
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นะคะก็คือปกติเหมือนเดิมนะ
มาแล้ว
ไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าวันไหนกลับบ้านเร็วก็คือมีเวลาที่จะหุงข้าวทำกับข้าวแล้วก็ใส่บาตร
มาแล้วลูกมาแล้ว
ช้าก็จะเป็นอาหารแห้งนะคะแล้วก็หลังรถผมไปดูได้เลยนะคะจะมี
มีนามานี่แล้วมีนาแล้วมา
ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ทำตอนเช้าแต่เราก็สามารถที่จะไปเพลได้นะคะบางทีต้องบอกว่าไม่ใช่
มีนามาลูกมา
เครื่องจักรนะคะร่างกายคนเราเดี๋ยวคุณผู้ฟังบอกโอ้ยอายุก็เยอะแล้วแก่ก็แก่แล้วทำไมยังทำงานมากมายขนาดนี้ไม่เหนื่อยบ้างเลยไงไม่เจ็บเรื่อง
มานี่ มาแล้ว มานี่เร็วเร็วเร็วมา
เหนื่อยค่ะ
เดินมาหาแม่เร็วลูกมาเร็ว
ค่ะไม่ใช่เครื่องจักรค่ะแต่ให้บริหารจัดการตัวเองให้ได้นะคะบางทีมันถ้าเกิดสมมติกลับตี
เร็วมีนา
2ตี 3นี่นะคะก็ไม่ไหวค่ะที่จะตื่นตี 5:30ขึ้นมาหุงข้าวตักกับข้าวแล้วก็ขับรถไปวัด
มีนาเดินมาหาแม่เร็ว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 
ก็จะใช้วิธีการคือพอจะ